ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับ มาติดตามนะครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับ ที่ผมเคยลงถามนะครับ เพื่อนๆนะครับ อยู่ในคลิปต้นๆนะตั้งแต่ผมเอาไก่ชุดนี้ลงมาเลี้ยงนะครับ ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ เหลืออยู่ 3 ตัว คนที่เขาเอามาให้เขาบอกว่าตัวเมียหมด ตัวเมียหมดนะครับ เราก็ไม่เชื่อว่าตัวเมียหมดนะครับ สุดท้ายนะครับ ไก่ 10 ตัว เหลืออยู่ 3 ตัวนะครับ เมียหมดจริง ๆ ครับ ที่เหลือเป็นตัวผู้นะครับ ผมก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ จนนะครับ ผมได้ยินเสียงเขาขัน ไก่แบบนี้ขันเหมือนไก่พื้นบ้านเลยนะครับ ขันผมก็เข้ามาดูผมแปลกใจนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่าเป็นไก่ตัวผู้พันธุ์อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ทีนี้ก็เป็นตัวผู้จริง ๆ ครับ เพราะเขาขันนะครับ เขาขันเหมือนไก่พื้นบ้านทั่วไปเลยนะครับมีอะไรก็แปลกๆดีนะครับ ก็สรุปสุดท้ายนะครับ ที่เขามาบอกว่าเป็นไก่พันธุ์ไข่นะครับ แต่ก็เป็นไก่พันธุ์ไข่จริงนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะครับ เราก็เอามานะครับ แต่เขาให้ฟรีๆนี่แหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ นี่ผมก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับ เลี้ยงอยู่กับเล้าเดียวกับพวกเป็ดบาร์บารี่นะครับ อันนี้คือไก่ เขาบอกพันธุ์ไข่ แต่เป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้ ทีนี้ถ้าเราไปซื้อไก่พันธุ์ไข่ที่ซึ่งเป็นตัวเมียนะครับ ที่เขาเริ่มไข่เนี่ย แล้วเราเอามาไว้ที่เดียวกันเนี่ย ให้พวกนี้เป็นพ่อเขาแล้วเขาจะขยายพันธุ์ให้เราได้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีประสบการณ์นะครับในการมีไก่ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เอามาเลี้ยงรวมกันนะครับ เราจะให้เขาไข่เนี่ยนะครับ เขาจะขยายพันธุ์ให้เราได้ไหมนะครับใครมีความรู้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ